เพื่อนๆสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์หรือเคเบิลทีวีวิทยุเนี่ยช่วยกันนำเอาข้อมูลที่มันถูกต้องเผยแผ่ไปมากๆเนี่ยเราก็หวังว่าคนในช่วงวัยต่างๆนะที่ได้รับข่าวสารเหล่านี้เนี่ยจะสามารถทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะที่จะเป็นพลเมืองดี
มูลนิธิสื่อเพื่อสุขภาวะร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และเครือข่ายสื่อมวลชนทุกสาขาจัดวงประชุมโฟกัสกรุ๊ปหัวข้อเอาชนะแนวรบออนไลน์ศึกใหญ่บุหรี่เหล้าพนันมุ่งสานพลังสื่อมวลชนต่อกรกับภัยออนไลน์ที่ธุรกิจเหล้าบุหรี่และการพนันรุกหนักมอมเมาเยาวชนเพื่อสร้างนักดื่มนักสูบและนักเล่นหน้าใหม่ การเปลี่ยนภูมิทัศน์สื่อทำให้สื่อออนไลน์เข้ามามีบทบาทต่อการรับรู้และเปลี่ยนแปลงค่านิยมพฤติกรรมของประชาชนมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนธุรกิจบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการพนันจึงรุกหนักด้านการตลาดเพื่อหวังดึงเด็กและเยาวชนเข้าสู่วังวนของปัจจัยเสี่ยงจากผลิตภัณฑ์ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพสังคมและเศรษฐกิจจึงเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายในสังคมต้องออกมาปกป้องดูแลเด็กและเยาวชนไม่ว่าจะเป็นการเฝ้าระวังการบังคับใช้กฎหมายและการสร้างความรู้เท่าทันปัจจัยเสี่ยงต่างๆ
เรื่องการพนันเนี่ยเราได้ยินมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด มีเรื่องของการที่เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยไปสนใจเรื่องการเล่นการพนันออนไลน์ พวกฟุตบอลโลกหรือในรายการใหญ่ต่างๆแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยมันมีสถานการณ์ของการที่ เหล้าและบุหรี่เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยกันเป็นจำนวนมากการดำเนินการเพื่อที่จะระงับยับยั้งหรือป้องปรามเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นเนื่องจากว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของการจับกุมหรือการดำเนินคดีผู้ที่ทำธุรกิจในสินค้าที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นการพนันก็ดีหรือบุหรี่ไฟฟ้าก็ดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากคือพยานหลักฐานแต่ว่าเมื่อมันย้ายเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยมันยากที่จะได้มาซึ่งพยานหลักฐานสิ่งที่เราอาจจะต้องคิดถึงมากขึ้นว่าหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบของเราในประเทศไทยเช่นกระทรวงดิจิทัลเนี่ยจะสามารถมีบทบาทเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้างหรือกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้ดูแลนโยบายการควบคุม ไอ้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือการควบคุมยาสูบเนี่ยจะทำอย่างไรกับการขยายตัวของกิจกรรมการซื้อขายออนไลน์
ด้านนักวิชาการเครือข่ายนักจัดการปัจจัยเสี่ยงเผยถึงผลการศึกษาเรื่องการตลาดออนไลน์ของธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พบว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปรุงรสหวานหรือผลิตภัณฑ์เหล้าเด็กที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ 8-9% ด้วยรสชาติ บรรจุภัณฑ์ที่แปลกและแตกต่างจากเบียร์หรือเหล้าทั่วๆไปกำลังเป็นที่นิยมของผู้หญิงและกลุ่มวัยรุ่น ส่วนการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้ามุ่งเป้าไปที่การสูบในกลุ่มเยาวชนและวัยทำงานตอนต้น โดยมีการสร้างความเชื่อที่ผิด บิดเบือนข้อเท็จจริงว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่อันตราย ขณะที่การตลาดธุรกิจการพนันออนไลน์นั้นใช้กลยุทธ์ลวงให้โลภหลอกให้ลาภ ใช้การสอนสูตร เสนอโบนัส เล่นเสียมีเงินคืน แจกแจ็คพอต และที่สำคัญธุรกิจการพนันใช้วาทกรรมจากคำว่าเล่นเป็นลงทุน เพื่อสร้างภาพให้ดูไม่อันตราย และไม่มีผลกระทบใดๆตามมา ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชน ในการนำเสนอข้อเท็จจริง เพื่อทำลายมายาคติที่ไม่ถูกต้องที่ธุรกิจปัจจัยเสี่ยงแปลงร่างมาล่อลวงเด็กและเยาวชน
ปัจจัยเสี่ยงทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ทั้งการพนันในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มย้ำเลยว่าทุกแพลตฟอร์มรวมไปถึงอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มค้าขายสาธารณะด้วยที่มีเรื่องของสินค้าเสี่ยงต่อสุขภาพทั้งสินค้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายประเภททั้งผลิตภัณฑ์ยาสูบก็มีอยู่ในอีคอมเมิร์ซและอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่เข้าถึงคนทุกคนเนี่ยทุกแพลตฟอร์มในประเทศไทยดังนั้นความน่ากลัวของมันก็คือมันเข้าถึงคนทุกคนเข้าถึงได้ยังไงก็คือเข้าถึงด้วยมือถือของเราตอนนี้เด็กทุกคนเนี่ยเยาวชนเนี่ยมีมือถือเป็นของตัวเองแล้วและแพลตฟอร์มพวกนี้คือเข้าถึงง่ายหรืออีคอมเมิร์ซพวกนี้เข้าถึงง่ายไม่มีระบบอะไรที่จะกลั่นกรองหรือปกป้องเยาวชนดังนั้นการเข้าถึงเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากประเด็นที่2ก็คือนอกจากการเข้าถึงที่ง่ายมากแล้วก็คือในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ใช้การตลาดในเรื่องของความเชื่อผิดในเรื่องของมายาคติเข้ามาเป็นสิ่งที่จะเป็นแรงจูงใจในการทำให้คนเนี่ยเดินเข้ามาหาปัจจัยเสี่ยงหรือเข้ามาหาผลิตภัณฑ์เสี่ยงต่อสุขภาพเหล่านี้สื่อมวลชนอาจจะต้องช่วยกันนำเสนอข้อมูลเผยแพร่ข้อมูลที่มัน debunk myth ทั้งหลายที่มันทำลายมายาคติช่วยกันเผยแพร่ช่วยกันตีแผ่ข้อมูลที่เป็นความจริง
สำหรับผู้แทนจากภาคีเครือข่ายลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลัคนาเติมสิริกุลชัย ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพกำลังคนด้านการควบคุมยาสูบได้กล่าวว่าที่จริงประเทศไทยมีกฎหมายที่ควบคุมบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าดีมาก แต่ประเทศไทยยังมีปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย และยังพบว่ามีผู้ใหญ่ของบ้านเมืองออกโรงมาสนับสนุนให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมาย จึงอยากให้เครือข่ายสื่อมวลชน เครือข่ายนวัตกรรม และเครือข่ายเยาวชนต้องจับมือกันเฝ้าระวังและตอบโต้ ภาครัฐต้องบังคับใช้กฎหมายจริงจังกว่านี้ ด้านเภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดี ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าได้กล่าวว่าแม้จะเป็นเรื่องยากในการต่อสู้กับธุรกิจน้ำเมาที่มีทุนมหาศาลที่สามารถจ้างอินฟลูเอนเซอร์และใช้ทุนในการกระจายข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว แต่ที่ผ่านมาเครือข่ายองค์กรงดเหล้าได้ทำงานภาคประชาสังคม จนทำให้มีกฎหมาย มีนโยบายสาธารณะที่คุมการโฆษณาแอลกอฮอล์ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้ซึ่งในอนาคตอยากจะผลักดันให้ประเทศไทยห้ามการโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างสิ้นเชิง เช่นเดียวกับบุหรี่ได้ รองศาสตราจารย์ดร.นวลน้อยตรีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยระบุว่า 10 ปีที่ผ่านมาการพนันออนไลน์มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดทั้งการเพิ่มช่องทางการเล่นพนันจำนวนผู้เข้าเล่นการพนันออนไลน์ซึ่งจากการควบคุมการพนันออนไลน์ทำได้ค่อนข้างยากเพราะเล่นผ่านเว็บไซต์ทั้งในและต่างประเทศการปราบปรามทำได้แค่ตามบล็อกพอถูกบล็อกก็ไปเปิดเว็บไซต์ใหม่ถ้าเป็นเว็บไซต์จดทะเบียนในต่างประเทศยิ่งตามได้ยากรัฐบาลจึงต้องบล็อกไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงพนันออนไลน์ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการเปิดวงประชุมโฟกัสกรุ๊ปในครั้งนี้ระหว่างเครือข่ายสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายลดปัจจัยเสี่ยงทั้งเหล้าบุหรี่และการพนันต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการจะต่อสู้ให้ชนะในสงครามปัจจัยเสี่ยงออนไลน์ครอบครัวสถาบันการศึกษาและสื่อมวลชนจะต้องผสานพลังสร้างภูมิรู้ให้เด็กและเยาวชนเท่าทันปัจจัยเสี่ยงในทุกรูปแบบ